1 ไร่ต่อ 1 ไร่เนาะ1 ไร่จังแคนตาลูปกับ 1 ไร่กับอ้อย 1 ไร่กับมัน ยิ่งในช่วงนี้ราคามัน drop ราคามันตกต่ำ100 โล เทียบเท่ากับ 1 ตันของมันสำปะหลัง
อืม
ก็คือ1 ต่อ 10นะครับ
ครับเอาสมมุติมันตันหนึ่งได้จักบาท
อันนี้คือ มันตันหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ
ครับอันนี้ตันหนึ่งได้จักบาท
ตันหนึ่งก็ได้10,000 กว่าบาทครับ20,000 กว่าบาทครับ
20,000 กว่า
แม่นครับ
ครับอันนี้คือขายหน้าฟาร์มดิ
แม่นครับผม
ครับถ้าไปขายเองก็สิ
การนี้ในราคาส่งส่วนราคาขายปลีกก็ซ้ำเทียบเท่าว่า1 ตันนี่ก็เกือบ40,000 บาท
อืมเพิ่มไปอีกอะเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมประมาณนั้น
ที่ เราต้นทุนล่ะครับที่นี่
ต้นทุนในการผลิต1 ไร่นะครับคิดกลมๆขึ้น1 ไร่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาท
ส่ำนั้นเลยบ่ครับ
ครับผมแล้วก็ผลผลิตขึ้นอยู่กับ การจัดการการเฮ็ดแต่ว่าถามว่าทางสวนทางฟาร์มเคยขาดทุนบ่ ตามที่ปลูกมาบ่เคยครับ
มีแต่ได้กำไรเลย
ก็กำไรสิน้อยหลายก็ขึ้นอยู่กับรุ่นเขาเฮ็ด
กับการจัดการของเจ้าของ
แม่นครับเพราะว่ามันมีราคาถึงมันบ่เป็นราคาประกันแต่มันก็มีราคาที่ น่าจูงใจในการเฮ็ดอายุสั้น ถามว่าสั้นส่ำใดเตรียมกลมเลยครับ2 เดือนเนี่ยพืชตัวนี้ประมาณ2 เดือนหลังหยอดเมล็ด2 เดือน
อืม
ซึ่งเป็นอายุสั้น แล้วก็มีมูลค่า
ครับ
แตกต่างกับพืชอายุยาวจังเป็นอ้อยมันจั่งซี้ใช้พื้นที่น้อย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับใจรักนำครับ
ครับ
บ่แม่นว่าคิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้
อืม
มันต้องมีหลายอย่างองค์ประกอบ
ครับ